สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มา test ระบบถ้วยตายนะครับ spool นี่นะครับ ไม่รู้เห็นไหม MAG-Z BOOST เป็น spool RCS เบอร์1,000นะครับ ของ STEEZ A2 เมื่อคืนผมนั่งทำถ้วยตายเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ปรับแม่เหล็กผมจะใช้อยู่ประมาณ 5 นะครับ เดี๋ยวลดศูนย์ก่อน หนึ่ง สอง อ้าวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับ 5 กิก เหยื่อที่ใช้ก็นี่นะครับ เหยื่อ test หลายรอบแล้ว ทุเรศนิดนึง เหยื่อประมาณ 3.5 กรัมครับ เดิมมัน 4.5 แต่ว่าหัวแตกไปแล้ว เดี๋ยว test ด้วยแรงประมาณสัก 20% ก่อนแล้วกันนะครับ ตีไปสบายๆเบาๆเนี่ยครับ ไม่ฟู่นะครับ แต่นี้ผมเอานิ้วเลียประคองสายไว้กันเหยื่อตกได้ประมาณ อันนี้ที่มองได้ประมาณ 15 เมตร นี่นะครับ เนี่ยครับเหยื่อตกแล้วผมต้องหยุด อันนี้กันประมาณ 18 เมตรนะครับ เดี๋ยวลองใส่แรงเพิ่มดู เพิ่มแรงสัก 50% นะครับ นี่นะครับ เหยื่อไปประมาณ 20 เมตรครับ ผมกางสายเมตรวัดไว้นะครับ ก็จะดูระยะเอาดูด้วยตามที่เดินเช็คไปแล้วว่ามันอยู่ประมาณไหนบ้าง ต้องหยุดตอนเหยื่อตกนะครับ ผมหยุดไม่ทัน สังเกตตอนเหยื่อพุ่งไปครับ ว่าสายไม่มีอาการอ้วกขึ้นมาแล้วนะครับ มีลมอ่อนๆนะครับ ดูที่เสื้อนะครับ อ่อนถึงปานกลาง เดี๋ยวจะลองกับกบยาง 7 กรัมให้ดูนะครับ อันนี้เหยื่อ 3.5 กรัมผ่านแล้วนะครับ อันนี้เหยื่อตก เดี๋ยวให้ดูอีกทีครับกันคาใจ ตีปล่อยมือไปเลยตกฟู่ก็ฟู่ไป ใช้แรงประมาณ 20-30% นะครับ ครับผมตกแล้ว เมื่อกี้มีลอยขึ้นมานิดหนึ่งครับ ตอนจังหวะลมตีสวนลมพัดสวนเหยื่อขึ้นมา มีลอยขึ้นมาช่วงเหยื่อจะตกนิดนึง มีอุปสรรคครับ มีลมสวนอยู่ อีกครั้งครับ นี่คือตีปล่อยมือเลยนะครับ ถือว่าผ่านแล้วนะครับตัวเหยื่อ 3.5 กรัม ระยะไปก็ประมาณว่า ประมาณ 16-17 เมตรนะครับ